สวัสดีครับ กลับมาเจอกับอาร์มนะครับในรายการใครๆก็เข้าครัวกันอีกแล้วนะครับ วันนี้อาร์มก็มีสูตรน้ำสลัดนะครับ เป็นสูตรที่เรียกได้ว่าอาร์มชอบมากๆเลยนะครับสำหรับสูตรนี้จะเป็นน้ำสลัดซีซ่านะครับแบบสูตรพื้นฐานเลยนะฮะซึ่งสูตรนี้นะครับสามารถทานคู่กับตัวผักคอสนะครับขนมปังโกตองเบคอนกรอบนะครับแล้วก็โรยด้วยพาร์เมซานชีสรับรองว่าอร่อยเข้ากันมากๆเลย ถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยครับว่ามีอะไรบ้าง ส่วนผสมของน้ำสลัดซีซ่านะครับสูตรนี้เป็นสูตรพื้นฐานเลยนะฮะส่วนผสมก็มีไข่ไก่ครับ น้ำมันมะกอก แอนโชวีครับหรือจะเรียกว่าเป็นปลาดองหรือปลาร้าของฝรั่งก็ได้นะครับก็หาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในแผนกแช่เย็นนะครับก็จะรวมอยู่กับพวกปลาแช่เย็นต่างๆนะครับลองหาดูได้นะฮะ กระเทียมสับครับ วูสเตอร์ซอส น้ำมะนาว น้ำส้มสายชูหมักจากไวน์ขาว เกลือป่น และอย่างสุดท้ายก็คือพริกไทยป่นนั่นเองครับถ้าพร้อมแล้วไปลงมือทำกันเลยครับ เรามาเริ่มทำน้ำสลัดซีซ่าสูตรพื้นฐานเลยดีกว่านะครับขั้นตอนแรกเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาตัวเอาตัว น้ำส้มสายชูหมักนะครับใส่ลงไปตามด้วยวูสเตอร์ซอสนะครับเราจะผสมส่วนผสมของเหลวพวกนี้ก่อนนะฮะ แล้วก็น้ำมะนาวครับ ขอนี้ช่วยหน่อย บีบกันสดๆแบบนี้เลยนะครับ อืมหอมแน่ จากนั้นนะครับก็เอาเกลือป่นนะครับแล้วก็ พริกไทยนี่ใส่ลงไปเลย คนให้เข้ากัน โอเค โอเคพอทุกอย่างนะครับเข้ากันดีเกลือละลายแล้วนะครับเราก็พักไว้ก่อนเลย ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราก็จะนำไข่นะครับขึ้นมาตีซึ่งวันนี้นะครับสูตรนี้เราใช้เฉพาะไข่แดงนะครับตัวไข่ขาวเนี่ยให้เพื่อนเนี่ยเอาไปใช้เมนูอื่นนั่นเองเนาะตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะตีตัวไข่แดงเนี่ยให้ขึ้นฟูนะครับหรือว่าวิธีสังเกตก็คือเขาจะเบาฟูขึ้นมานะครับก็จะมีฟองอากาศเล็กๆแทรกอยู่กับตัวไข่แดงนั่นเองนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวอาร์มจะตีก่อนตีประมาณสักห้านาทีนะครับจากนั้นเดี๋ยวเราก็มาใส่ตัว น้ำมันมะกอกนะครับแล้วก็ส่วนผสมอื่นๆโอเคงั้นเดี๋ยวอาร์มขอตัวตีก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับตัวไข่ก็ขึ้นฟูดีแล้วนะครับ จะเป็นฟองเม็ดเล็กๆเล็กๆแบบนี้นะครับ แสดงว่าฟูได้ที่แล้ว ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่ตัวแอนโชวีนะครับ หรือปลาเค็มหรือปลาร้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่จะเรียกนะครับ ใส่ลงไปแล้วก็ ตีพอให้เข้ากันครับ อ่ะตีเครื่องหน่อย อ่าตัวนี้แหละครับจะเป็น signature ของตัวน้ำสลัดซีซ่านะครับ โอเคต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะแบ่งนะครับตัวน้ำมันนะครับ แล้วก็ตัวน้ำส้มสายชูที่เราผสมไว้นะครับ แบ่งใส่ พอใส่อันนี้ไปประมาณสักสองครั้งก็ใส่ตัวน้ำเนี่ยครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อให้ตัวน้ำมันแล้วก็ตัวของเหลวที่เป็นน้ำเนี่ยให้เข้ากันนะครับ ตัวช่วยที่ทำให้เข้ากันนั่นก็คือตัวไข่แดงนะครับที่เราตีไปข้างต้นนี้นะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวอาร์มจะทยอยใส่สลับกันไปนะครับ จนตัวน้ำสลัดเนี่ยกลายเป็นตัวน้ำสลัดครีมนะครับที่แบบว่ามีความเข้มข้นขึ้นนะครับ โอเค จากนั้นเดี๋ยวเรามาใส่ตัวกระเทียมสุดท้ายกันครับ โอเค เริ่มเลย โอเคครับ ตอนนี้นะครับตัวน้ำสลัดซีซ่าของเราเนี่ยก็ใกล้จะเสร็จแล้ว สุดท้ายเราก็จะใส่กระเทียมลงไปนะครับ นี่ใส่สุดท้ายเลยกระเทียม แล้วก็ตีให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งครับ เอาละครับ ตอนนี้น้ำสลัดซีซ่าของเราก็ ข้นได้ที่แล้วนะครับ เมื่อกี้อาร์มก็แอบชิมไปนิดนึง ก็รสชาติออกเค็มๆนะครับ มันๆอร่อยมากๆเลย ก็จะหอมตัวแอนโชวีแล้วก็ตัวพริกไทยด้วยนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวอาร์มขอไปทำเบคอนกรอบนะครับ แล้วก็หั่นผักมานะครับ จากนั้นเดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟกันนะครับ ตอนนี้นะครับจานสลัดซีซ่าก็พร้อมแล้วนะครับ ทั้งผักคอสนะฮะ ขนมปังโคตองเบคอนกรอบนะครับ พร้อมเสิร์ฟแบบนี้เลยอาร์มก็มีเอาพาเมซานชีสนะครับโรยด้านบนพร้อมแบบนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำสลัดซีซ่านะครับใส่ลงไปเลยนะฮะวันนี้อาร์มจะใส่ลงไปในแบบว่า pitcher แบบนี้นะครับ เวลาจะทานก็เดี๋ยวก็ราดแบบนี้เนาะโอเค หนึ่งสูตรนะครับก็จะได้ประมาณหนึ่งถ้วยแบบนี้นะครับ นี่เราก็ ตักใส่ลงไปเลย อันนี้อาจจะได้ สัก สี่ห้า ช้อนนะครับ อืม ดูมีราคาขึ้นมาทันที อีกสักหนึ่งช้อนนะครับ ส่วนนี้นะครับถ้าจะลดตัว ตัวปลาแอนโชวีนะครับแล้วก็เพิ่มเป็นพาเมซานชีสเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับก็คือลดส่วนที่มัน รสเค็มออกนะครับแล้วก็ใส่ตัวพาเมซานชีสเนี่ยลงไปก็จะเพิ่มความเค็มให้กับตัวน้ำสลัดของเรานั่นเองนะครับสูตรนี้นะครับก็จะเป็นสูตรน้ำสลัดซีซ่าที่อาร์มชอบทำนะครับแล้วก็ชอบทานมากๆด้วยนะครับถ้าเป็นคนไหนนะครับสนใจก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับที่เว็บไซต์ของเราที่ food travel dot ที วี นะครับวันนี้อาร์มต้องขอตัวลาไปก่อนกลับมาพบกับอาร์มและใครๆก็เข้าครัวกันใหม่คราวหน้านะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ